พี่น้องมากินข้าว
มามาตำหุ่ง
โซโซ
ไปหน้าอ่ะ ใส่
แซ่บบ่เผ็ดเนาะสำหรับเอ็มพี่น้องแซ่บอีหลีหลังจากที่งมมากะคือเปื้อนๆเลย
ไปรี
ยังบ่ได้คายออกเลย
เปื่อนอยู่ยังบ่คายเนาะ
อืม
นี่นี่เจ้าตัวนี้นี่
เบิ่งอ่ะ ไอ้นายใจดีอันนี้พี่น้องนี่นี่นี่มาเบิ่งแล้วให้ก่อน
ต้มหอยพี่น้อง นี่โอ้ ว้าย สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับน้องผัดสลาสาวลาวคือเก่าบรรยากาศอยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องผัดสลากะสิพาพ่อแม่พี่น้องออกนาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวไทยมาหาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวฝั่งไทยมายามหรือว่ามาหลิ้นน้ำพ่อแม่พี่น้องสิเป็นไผเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้กะน้องนีน่าก็อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปก่อนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยเด้อ หันเด้พี่น้อง ได้ยินเสียงรถนะ เดี๋ยวถ่าเบิ่งก่อน หันเด้พี่น้องน้องนีน่าขึ้นรถกับผู้บ่าว <laughs> โอ้ยใส่เสื้อคิดว่าสิจื้อเสื้อเหลืองซะดอก
อ่า
โอ้ยเสร็จแล้วคนอยู่ทางไหน
หอดแล้ว
บรรยา บรรยากาศหน้าเฮาพี่น้อง ตอน แรกนะว่าสิ ว่าสิอัน หว่านเขา แล้วเอ้ยยอดเข้าแล้วมันยอดได้ไปน้ำแถวนี้มันอ่างแล้วสิได้ดำแล้วพี่น้องหาลูกเคยมาดำนาซอยเด้อพี่น้องถ้าอยากมาเป็นลูกเคยกะมาเป็นได้เด้อพี่น้องผู้ให้นะเฮาหาหวานหวานหวานยังดำมาสิดำซ้ำให้พี่น้อง แต่กะคือสิเมื่อยแน่หน่อยหนึ่งทั้ง อยู่เทิงน่ะหน้าเฮาก็ลายแน่เนาะ อยู่เทิงนะเฮากะสีนั่น สิหวานเบิด เก็บหอยพี่น้อง
อาปากอาปากงับๆเลย ปั๊บแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ต้มเลย เป็นกำเลยนี่นี่มาเบิ่งเอาเตย
มาจับเลย
หน่วยเด้อเตยเอ้ยเบิ่ง
นี่นี่
ป้ามึงเนี่ยไอ้นาย
โอ้นี่นี่ตัวนี้มันหนีนี่นี่
เตยไปเอามันปลามาเลยอ่ะ
บ่บ่
มันไปแล้ว
บักบักบักนี่มันน้อยจังเขาเขาสามคน
เขาหยุ่มใส่ตัวนี้
เขาเดบักนี่เขาไล่หนีเขามาอยู่นำนี่เขาไล่หนี
โอ้โหสิมาเก็บเทิงกันดิ
เราก็ดีเอาตัวสามก่อนแล้วว่าอู้กำหอย
พ้นตกเลยมันก็เลยออกเลย
บ่าวนายหมวนได้กำเผย
อ๋อ
ถึงใจ โอ้ยแบบเดียวนั่นนี่
แป๊บเดียว
เขาก็ได้ไวแต่ว่า
นี่ตัวนี้เบิ่งใจงงอยู่
อุ้ยผักอะไรได้ผักอ่อน
มัน ตามหอยจ้ะวะแม่นแนวอยู่บ่เจ้าบ่แม่นเลยเนาะบ่บ่หอยหอยกระต่าย
เราก็ตายเลย
หอยสลีบ่วะ
คือได้ลายแต่ว่า
อู้กระต่ายอะลิ
มันก็ตาย
แม่นแม่นแม่น เหี้ย
นี่กระแพงอะไร
น้ำไหล
นี่พี่น้องนี่ป้าหน่อยบักใหญ่นึง
ขาปากจวอเลยเนี่ยเอาหอย
เก็บไปไหน
เนี่ย
หอยใหญ่เก็บเองก็ได้วะหอยจูบ
ไหน หอยนี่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 
หอยสลี่นี่หอยสลี่เริ่มมีหอยสลี่แล้ว
นี่หอยสลี่อันนี้จ้ะ
อ๋อเต็มงงหอยหน้าหอยหน้าหอยหน้า
อ๋อไตมาบ่
พ้นตกเลยมันก็เลยขึ้นอ้ามันไต่ฮะ
อืม
ไม่ยังสานี่
เก็บหอยนาได้พี่น้องพาบ่าวไทยมาเก็บหอยนา
ฮะฮะฮะ
บ้านน้องเตยคือหมานแท้เมืองเตย ป้าเตยมานั่นลี
หอยจูบก็มี
หอยจูบเอาบ่
หอยตัวนั้นไปหากัน
เบิ่งนั่นนี่นะ ป้าหมานอีหลี
คอยชิดม
บ่ว่าพ้นตกเนาะมันก็เลยขึ้นเนาะ
มันตกบ่เห็น เอาติ
จ้ะ
เสื้อไปละตายไปแล้ว
โอ๊ย
เบิดเบิดแล้วมั้ง
ไอ้นาย พาบ่าวไทยมางมหอยมานี่
ได้แบบหลายครับนี่
ขึ้นซะเมื่อยได้เดือนค่ะ
หอยกระต่ายครับส่วนมากมีแต่หอยกระต่ายครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นหน้าโน่นครับหน้าโน่นแล้วก็หอยกระต่ายมันจะเป็นหน้าทรายนะดินทรายจะหลายหอยกระต่ายมันจะขึ้นจาก
นี่ นี่
อ่าจากขี้ดินนะ
ได้หลายหน่วยอยู่
หอยหอยนี่หอยสลี่ตัวนี้นะ
หอยสุดีนี่หอยกระต่ายนี่
หอยสลี่ก็มีมีบ่หลาย
นี่หลายอยู่
เดี๋ยวเราลองหาเบิ่งมาหาหอยสลี่มันมันหมักน้ำเลยมันอยู่ในน้ำเลย
พ้นตกมันก็เลยออกมานี่ค่ะ พ้นตกคืนนี่
แต่แปลกบ่เห็นกระปู
เนาะเห็นอีหลี
บางทีมันก็สิตายแล้วกับปูยามนี่
เนาะ
มันได้มันทงอย่างค่ะ
แม่นบ่
ได้เปล่า
คือยามนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับพวกฝนตกมากอะพวก อ่ากุ้งหอยปูปลาก็จะเริ่มไข่ไข่แล้วก็จะไปออกไข่ช่วงช่วงที่น้ำหลายๆกหอยจังซี่ปูจังซี่นะก็สิไข่ไข่แล้วก็จะไปออกลูกช่วงน้ำหลายๆแล้วก็ช่วงน้ำน้อยๆมันก็สิเริ่มมันครับช่วงเกี่ยวข้าวครับ
เดี๋ยวนี้บ่มันแล้ว
บ่มันแล้วมันมันมันฮอดยามมันฮอดยามมันก็เกี่ยวข้าว
อืม เดือนสิบสองเดือนสิบสองเดือนทางคุณน่ะเด้
บ่เชียงน้ำบ่นะ เชียงน้ำบ่
เออ
น้ำในหัวบ่
แม่นบ่
อืม
มันเป็นตาด
สมพ่อพวกไอ้พวกหอยพวกหยังมันหลายเนาะ
แม่มันขึ้นมาแตะหวยกับแม่ละกะ
แสดงว่าไต่กบยามมื้อแลงกินเด้
หอยกับกี่นะหันมีแต่เก่าบอโดมไปงมหันหัน หอยกับกี่คือสิโตไปหานะ
รอบก่อนเนี่ยเราก็มาขุดกบอยู่นี่ได้กินย้อนนะขุดกบ
แม่
คักเลย
น้องเตอะเนาะแม่นบ่ทุกคนคันอยากเบิกคาราเมนมาเลยว่าจากเบิ่งก่อน
ถือว่าอุดม อากาเว้าอยู่หั่นละ บ่ได้หอยเต็ม
อ๋อ
แท้
ห้องนี้มีแต่หอยเชอรี่เว้ย
โอ้เต็มกำเลยกินไหล
หอย
จะไปเก็บเอามาแต่ใช้เนี่ย
ก็หากินมา
นี่เด้ในหนังมัน
พี่น้องเบิ่งเดินนะคนสีมานหอยเนาะคนหมักหอย
พี่เนื้อเดียวพี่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 ใต้หมวกพี่
เฮ้ย
ป๊าด
พี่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 
นี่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 ก็แม่น
พวกเออเอาไปเอาเนี่ยอู้นี่กับแม่นี่นี่นี่
เฮ้ยเออขับอะไร
นี่นี่ นี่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 
เฮ้ย
เริ่มเบิ่งแล้วไปหาได้จะเต็มกำเลยจังมา
เฮ้ยบ่ห้อย ห้อยมันไต อู้มันหลายอะไรเด้อ
อ๋อก็มีอยู่
ลืมค่ะ
ปอ
แถวหลุมก็เจ้ามีเนาะแถวดอนทองผู้
กระดกกระเดีย
พี่พี่น้องคนมาป่อ
ปอเตย โอ้ยเผื่อแป๊บเดียว
ซ้อมซ้อมเพิ่นอยากไปผู้เดียวเลยเนาะนี่พี่น้องนี่ว่าเดือลายอะไรนี่
อืม ผมไปผู้เดียวไผไล่ก็กันไผไล่ก็กัน
คอยลายกว่าเขา หอยยังที่เจ้าได้ค่ะ
โอ้ย เขามีแต่หอยหน่อยเว้ย
หอยยัง
หอยนี่
หอย
หอยนี่
นี่พี่น้องมาดูหน่อยนู่นอันบ่ใหญ่ปานใด
หอยต้อง
มันที่ตอนไหนมันต้องมาขุดกบ
หางมหอยเลยพี่น้อง บรรยากาศก็โอ้ยพี่น้อง
เอาละไปไกลไรเมื่อยพ่อละมั้งทีเดียวกันกับเฟือง
ลอยแค่ย่างในน้ำนี่
เมื่อยแล้ว
มันน้ำหลดผลิตมาจากลาย
ไปหอดสมัยก่อน
น้ำเลิกมันก็เลยบ่มี
ดำหน้า
มีกันบ่เห็นแน่นาย
ดำหน้าเล่นสิไผ
มัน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 อยู่ในหลุมเด้พี่น้อง
เล่นมากที่แหละลอยสินะแม่ก็เอา เอาห่วงไอ้เอานี่มาสอนห่วงนะ
บ่แม่นว่าหาข้าวเดียวเด้อพี่น้องหาบางเฮิงหนึงเท่าแต่ตัดตัดภาพมันซื่อๆหาบางเฮิงหนึงเพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่ายเด้อ บัดเห็นแล้วจังเห็นบัดบ่เห็นแล้วก็บ่เห็นไอ้ดีอีหลอ
แม่นอีหลีเว้า ร้อยเทื่อก็ถึงอีกให้เราแบบนี้
เออ
ไม่ค่อยเชื่อ
บัดเห็นแล้วก็เห็น
เบิ่งกันนะพี่น้องเพิ่น
โอ้ยไปอีกอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยังไปอีกอยู่ สุดยอดอีหลีเบิ่งนี่นะเบิ่ง ยังไปเลาะหาอยู่
ป้าเขา เพิ่นแบบเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแห้งดูไปเนาะ อยากมี
ไปเก็บหัวสิไค
เดี๋ยวไปโยกน้ำล้างหอย
วันนี้พาผู้บ่าวไทยมาเก็บไอ้มาเลาะถงนาเด้อพี่น้อง
พ่อก็อีแลกับต้นกล้วยอันนี้ค่ะ
เขาจื่อได้ว่า ถ้าจะมานะเป็นเสือสีเหลือง เขาจื่อเลย
สวนเก่า
จื้อหลุดแล้ว
อ่ะ
ผ้าลอกกับอันเก่าเสื้อเรือนส่งโตเก่าส่งโตเก่า คนกับคนผูเก่า
เมื่อยเลาะจับหอยหลายเมื่อย นั่งก็
ได้เขามาตอนนั้นบ่ได้อ่อนได้อันนี้มันอ่อนเลยได้พ้นตกใส่
ตำที่ได้เสพ
เอาเบิดต้นแล้วหลายอยู่ดอก
อืม
ก็บ่ละบ่หายแล้ววะ
บ่อยู่เฮือนเฮาบ่ได้อึด
อ่านี่ตะไคร้มันหลายอยู่ดอก
เห็ดเฟื่องจะได้ก็ออกเลยนี่
อืมไปกินเด้เฮ็ดเพื่อ
อ้าวบอกทางนาตัว
จะรอไปหากินหมกหมอหน่อยนะยามแรงๆไปหาขุดไปใส่
บ่อยากกินข้าวกินน้ำ
เออ
กินข้าวง่ายครับมากินข้าวง่ายอยู่หน้าครับกินข้าวง่าย
ฮะ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
เออ
บางบ้านเขาฮ้องว่าข้าวง่ายบางบ้านเขาเอิ้นว่าข้าวสวย
บ้านคอยเอิ้น ข้าวสวย
ข้าวสวย
ไอ้นายจะไปแถวคำม่วนก็มีสัญญาณกว่าบ้านเฮาติ
มีหลาย
อืม
โอ้คำมวลผู้สาวก็งามเลยครับไปเบิ่งเลยครับช่องผมครับบ่าวนายสาราดีโอครับ
หาเดโปรโมทช่องอีกแล้ว
เพิ่นอยากว่าว่าสาวขโมยงามกว่าสาวหัวยางแน่ทำบ่ได้นะนี่ค่ะ
บ่ บ่ได้ว่างามกว่าเขาก็ก็ว่าแค่ว่าก็งามซื่อๆบ่ได้ว่ากลัวหรือบ่กลัว
เราไปแต่ไปพรได้ไปคำม่วนนะ
เอาสิ ผู้ใดว่าผู้สาวทางใดก็
คอมเมนต์มาบอกเลย
งามก็คอมเมนต์มาครับสาวทางใดงามคอมเมนต์มาเลยครับ สาวบนหัวยางงามอยู่บ่
งามมาสิทุกคน
เพราะ พอสิเป็นแม่สีเรือนของบ่าวไทยได้อยู่บ่
หัวไข่ก็ไม่ได้มีหัวเนาะมีแต่หัวน้อยๆ
พอดี ดีเลย ยัง
พอแล้วพอแล้วมามา
จังหน่อยจังหน่อย คิดลบมวนๆอยู่
บรรยากาศดีอะไรมื้อนี้แดดก็บ่มี
แม่น สุดเลยมัน
พอดีลมบ่อยๆพอดีเลย
บ่ฮ้อนมาไข่แหละ
คือ คือทอดยามดำหน้าเลยได้กิน
เอ้ยไอ้นายมาดำเลย
อหลีได้กินตะไคร้ได้กินแบบ
อีกเดือนหนึ่งมาดำเด้อ
ได้ได้กินน้ำกินขี้ตมกินไหหน้านะเป็นอาจแบบ
ดอกไม้เนาะใบตองเนาะ
ตอนน้อยๆคือตอนน้อยๆเลยคิดฮอดตอนสอนหวกกับแม่นะ ยามขึ้นสิกิน
หน้าเฮาเดี๋ยวหน่อย
แม่นยามมื้อเช้านี่สิลุกไปดำนาเด้สิลุกไปไปดำนาแต่ดึกเลยแต่มืดๆพุ่นละตื้ออ่าพอสวยๆมาแดดขึ้นมันร้อนจังหน่อยก็หาแนวสอนแล้วนะ
ชูเจ้าหยอดเอาติเดี๋ยวนี้รู้หวานเอา
หิวข้าวสอนโอ้ซุมื้อนี้เฮ็ดนามือเดียวหว่านมือเดียวจบบางคนก็ยอมบางคนก็
อืม
คนโยกน้ำโยกจน
หลังจากที่มาตะเก็บ
โยกจนดังปืนแบบคน เมื่อย
ไอ้นายเจ้าก็ลองโยกแหน่บางทีแบบบ่ได้อันนั้นใจหึงเนาะเอ้ย
เมื่อยเลย อ๋อเดี๋ยวจะโยกให้เดี๋ยวจะโยกให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เดี๋ยว
คือหมานแท้
คนมากแม่ทุกคน หอยแล้วคืองามงาม
เฮาไปบ่แม่นสิไปน้อยเดียวเลยเนาะนาอันนี้เนาะ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
เออแม่น
เพจจนตกแต่ว่าตัดคลิปปุดปุดปุดเออทุกคนก็ว่าโอ้ยไปเดียวสิเพิ่นก็ว่าแล้ว
เออข่อยว่าสิดอก
ที่แท้เด้โอ้ย
ข่อยจนหาจนขาลาบ่
เขาเขาจนลาเจ็บบนเลยเอว
หาได้หลายอยู่เนาะเฮ้ย
แม่บ่เมื่อยยังได้หอยแหละ
ตำมะฮุ่ง
ตำหุ่งต้มหอย
ต้มหอย
จิ้มกิน
สุดเลยเลยในบ้านนะเนาะ ถ้าแบบว่ายามเข่าออกเขียวๆหน้าไปหนังในบ่อนเข่าเนาะ อีหลีบรรยากาศก็ดีดี
โอ้ยมันมันตายบ่เฮ้ยนี่
ใส่ ใส่เกลือมันจาง
ก็โอ้โห
ต้มหอยพี่น้อง นี่โอ้ ว้าย เทน้ำต้มหอยเอาก่อน
น้ำต้มไผ่
ทางนี้ก็ปอกมะฮุง
นี่จ้า ผ่าไว้น้ำ
ใส่คาน้ำบอลอยู่ตรงไหน ขาดเลย
ตำหู
มาพี่น้องมาตำมะฮุงเลย
นี่นี่
ป้าส่งกับเพื่อนเปื่อนพยายามมาตะเก็บหอยเด้สดๆใหม่ๆหอมๆเลย ใส่ชูรส
ป้า หอยที่เก็บมาได้ ป้าพ่อพี่น้องคนดูคนใหม่เนาะ
หลายบ่
เหลือซาร่า
อันนี้คือเบื้องหลังเด้
รถน้องหลานวะค่ะ
น้องหล่าใช่แล้วจ้า
อันนี้คือเบื้องหลัง
โอ้ยสแมนงามกว่าหมูแท้เอ้ย
ไปยินไปยิน
หน้าครับเป็นแว่นเลย นะพี่น้องมาตำกันเลย เฮ้อ
เออ งาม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 คุณตาเอ้ย
ใช่นายหนัง
เฮ้อ
หอยสลีนะอันเนี้ย
ตำป้า มันแย่
เดี๋ยวไม่เหี่ยวน้ำขึ้นแบบลาเอ้ย เหี่ยวน้ำขึ้นเร็ว เขาหาคอยกันได้หลาย เฮ้ยสื่อเด็กยังต้องครับผมคลิปไปเพื่อนเนอะ
หน้าไปห้องน้ำมาหน้ากับมาหุงหน้า
เต้ยได้หลาย
อีเต้ยงมมัดมาในเตล่าหอยฮะล่ะ หอยจูบหอยเซอรี่น่ะเอามาหน้าเอาหุงมาเดี๋ยวใส่ไปแหลกก็ลากก่อน โอ้ยพอดียังสุดท้ายเลย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย น่าสาดเครื่องเด้อ
ทายเนี่ยทายเนี่ยทายเนี่ย
เอาน้ำขี้มือลงเอ้ยขี้มือลง
อี น่าขยักขยง มุกกินเหล้า
สิแซ่บบ่
อืม
เมื่อยเด้น่าอีกได้แนวมาผาดกูนะ
อืม
มาเชียร์พลัง
บ่เลยไม่ใช่
ดูบอลลูก
อ๋อใช่
มาพี่น้อง
เดี๋ยว
บ่กินเลย
ยังเอามากินน้ำกัน
แซ่บแล้วล่ะ
เอ็กซีนิดหนึ่งหน่วยสะโพกเข่านี่
อืม
อีกซิมหน่อยหนึ่งแล้วกัน
อือฮึน้องหลาก็มา ช่วยฝึกมอม
แต่ก็ตัวเองจะบอกความจริงนะเพิ่นที่การลงไปงมหอยดิ
น้องหลาก็มาพี่น้อง
มาแต่เอายาพี่น้องมาแต่ห้องหมอ
มาแต่เมืองจำพรแก่งกอกเด้อทาง
อันหน่อยก็เฮาให้สตินักกว่าเฮาโอ้ย
โหก่อนเลย
โอ้ยโยกน้ำบักโดนหนึ่งเนาะ
ว้าว พ่อเอาขนมมาฝาก
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
มากินได้นี่กันเด้อ
กินเลยกินเลยกินเลยเอามากินนั่นแหละ
ขนมมันนี่แซ่บหลายวัน
ไอออกหวานโคตรแม่
โอ้แซ่บบ่น้องนีน่า
พันใจแล้วพ่อ
เดี๋ยวพอจิ้มหอยก่อนพอมักหอย
พ่อครอบหอย
หอยเชอรี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่เขานะน้องพัสดา
ก็เอาทราบเป็นเลยพี่น้อง มาซิมดูนะ
มันก็ยังเข้าน้ำหมู เอาเลย
นายซิม
ทำบ่เห็นก็ถอยไปเด้อตะก่อนอู้หอยหอยกระต่ายขี้ดินหลายแห้งว่ะ
ลายแฮะ
เนาะ
ลายก็หอยสลีเนาะ
อืม
อืม มันเป็นตะกินเลยนะ
จ้าง
มันต้มแล้วแซ่บไว้ก่อน
อืม
นี่
หืม ว้า
เป็นเวลา
ไปเลย
น้ำความจาน
นัวผงชูรสที่เฮาว่ะ
อืมหรือใส่ลายดิ
ต้มบ่หอยมันใส่บักหลาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อู้
เต็มเลย
ซิมมือหอยก็เลยไอ้นาย
เต็มมืออะยะ
เจ้ากุ้งว่าเขาใส่ลาย
เต็มมือ ทีวีแนวแนวจีบแนวจีบ ไป เห็นแต่เอาบงน้ำออกจากตีนแล้วนี่ อ๋อว่าสิซิมเดี๋ยวใด จับเอาก็ได้ดอก
แต่บอก
มาหอดก็ได้กินเลย
เขาใส่เป็นโนลายใส่ลาย
ปันถึกเลขค่ะคือไอ้นาย
อืม
เข้มเลยเนาะล่ะ
เอ้ย มันติดนี่
อ๋อพี่น้อง
เช็ดออก
เบิ่งกินมืออีกบัดหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันบ่ฮู้รสชาติ
พอแล้วพอแล้วอย่าใส่อีกพอแล้ว
มันสิบ่แซ่บบ่
อืมเฮ้ยมันจะไปทั่วที่ นี่ ของเจ้าจะเอาอันนี้ คนบ่มีค่า อืม
รู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงเนี่ยวะ
คนบ่มีค่า
ฮะห่อยังไง
เราเสียไปใช่เขาเสียมา
เอาเหรอ
ห่อยังอันเนี้ย
เอาเอา
หอยขี้กระต่ายตัวนะฮะเอ็งเบิ่งตาเดียวเอ็งก็หูเลย
หอยกระต่ายแม่ขี้ดินนี่หอยนี่จะบ่มีขี้ดิน หอยสลิแต่ว่าหอยสลิมันจะบ่อยากแซ่บปานใดเนาะ
อ่าตำบักหุ่งพี่น้อง
ตัวได้ฮอกินกระต่ายตัวได้ฮอสลิ
เออกินไปอะไรกับหอยคือกันล่ะ
มันมีหอยแซ่บหอยไม่แซ่บ
แบบแบบ
เรียกหอยขี้กระต่ายมันบ่โดน
หอยแซ่บเป็นแบบ
พี่น้องมากินข้าว
มามาตำหุ่ง
โซโซ
เอาหน้าอะ
ใส่
แซ่บบ่เผ็ดเนาะสำหรับเอ็มพี่น้องแซ่บอีหลีหลังจากที่งมมากะคือเปื้อนๆเลย
พอดี
ยังบริคายออกเลย
เปื่อนอยู่ยังบ่ขายเนาะ
อืม
นี่นี่เจ้าตัวนี้นี่
ดูละ
ไอ้นายใจดีอันนี้พี่น้องนี่นี่นี่มาเบิ่งแล้วเอาให้ก่อน
อืม
นี
อืม หอยเน่า หอยเน่า
ขอหอยขี่กระต่ายนะคน
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
บ่เจ้าคนไทยแท้จะกินบ่เก่ง
อืม